ครูจะบันทึกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวกรุณาปิดไมค์ด้วยนะ เดี๋ยวครูถามใคร เดี๋ยวครูจะให้เปิดไมค์นะครับ ก็ อันแรกนะครับ ก็เราจะมาบอกกันว่าพรุ่งนี้นะครับ วันพุธที่ สิบหก มิถุนาคุณครูเขามีนัดให้มารับเอกสารการเรียนนะครับ ที่ อาคารโดมเหมือนเดิมนะครับ แต่งกายชุดสุภาพ ที่ไม่ใช่ชุดนักเรียนนะครับ ชุดสุภาพนะครับ แล้วก็นะครับให้ทุกคนเอางานใบงานเก่ามาส่งครูด้วยนะครับ ในวิชาของครูวิชาอื่นด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ คนที่เอามาส่งก็คือเป็นคนที่ยังไม่ได้โพสต์ส่งงานครูเลยนะครับ แต่คนที่โพสต์ส่งงานครูแบบนี้นะครับ คนที่โพสต์ส่งงานครูแบบนี้ไม่ต้องเอามาส่ง เอามาเฉพาะคนที่ยังไม่โพสต์ส่งนะครับ เพราะครูจะให้คะแนนกันพรุ่งนี้นะครับ เนี่ยพวกเนี้ย นะครับ เห็นเห็นหน้าจออยู่เนาะ เห็นไหม อ่า อยู่ใน คนที่อยู่ในโพสต์นี้นะครับ ก็ ไม่ต้องเอามาส่ง แต่คนที่ไม่มีชื่อหรือว่าไม่มีรูปภาพในโพสต์นี้ให้เอามาส่งนะครับ เดี๋ยวครูจะเช็คคะแนนนะครับ ส่วน เอ่อ เดี๋ยวนะฮะ ในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ โอเค มา เดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนปิดไมค์ด้วยนะครับ รบกวนน้ำฝนปิดไมค์ด้วยนะ อารุชด้วย ปิดไมค์ด้วยเวลาถามเดี๋ยวค่อยเปิดไมค์มาตอบนะครับ อ่าโอเคนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ วิชาออกแบบและเทคโนโลยีนะครับทุกคนได้ยินเสียงครูชัดอยู่ไหม ตอบสักคนหนึ่งก็ได้ ได้ยินเสียงครูชัดไหมลูก
ชัดค่ะ ชัดค่ะ ชัดค่ะ
โอเคนะครับ หน้าจอชัดเนาะมองเห็นใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ก็ในการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ออกแบบและเทคโนโลยีนี้นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของ เทคโนโลยีที่อยู่ในรอบตัวของเรานะครับ ใครที่เอาสมุดมาจดจดได้เลยนะครับ แล้วก็หรือว่าใครที่ไม่อยากจดก็คือแคปหน้าจอไว้นะครับ เผื่อได้เอาไปอ่าน เพราะว่าครูจะมีการสอบด้วยนะ อ่าในวิชานี้นะครับก็จะเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรานะครับ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับ ระบบทางเทคโนโลยี วัสดุเครื่องมือช่างพื้นฐานนะครับ กลไกไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ ที่จะเป็นเนื้อหาของเทอมนี้นะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ซึ่งครูได้ให้ใบงานพวกเราไปทำแล้วสองใบงานนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์นะ ก็คือใบงานแรกที่ครูให้ทำว่าอะไรที่มนุษย์สร้างขึ้น แล้วก็อะไรที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนะครับ ส่วนใบงานที่สองนะครับ ก็คือใบงานที่จะบอกว่าอะไรเป็นเทคโนโลยี อะไรไม่ใช่เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับครูก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมว่าไอ้คำว่าเทคโนโลยีนะมันคืออะไรนะครับ ทีนี้ก่อนอื่นเลยครูจะถามพวกเราก่อนเลยว่า กิจวัตรประจำวันนะครับ ที่เราตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยจนถึงทำกิจวัตรประจำวันทั่วไปเนี่ย เราใช้เครื่องใช้อะไรบ้าง สิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง ตั้งแต่ตื่นมา เดี๋ยวครูขอสุ่มถามเลยแล้วกัน จะได้ตอบกันทั่วหน้า อ่า เดี๋ยวนะครับ โอ้ย เข้ามากันแล้วเก้าคน อ่ะ มา คนแรกเปิดประเด็นเลยฮะ อารุธครับ เปิดไมค์ครับ อารุธครับ
นี่ไง ปิดกล้องก่อน
อารุธครับ
ครับ
โอ้ อารุธตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยเราใช้อะไรบ้าง ตื่นจากที่นอนมาเนี่ยเราเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างครับ เราใช้เครื่องใช้อะไรบ้าง
แปรงสีฟันครับ
อ่าตื่นมา
แปรงสีฟันครับ
ตื่นมาอารุธเข้าห้องน้ำเลยเหรอ
ใช้แปรงสีฟันครับ
โอเค โอเค นะครับ มีแปรงสีฟัน มีอะไรบ้าง ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
เสื้อผ้า ใช่ไหม หรือว่าไม่ใส่เสื้อผ้าตอนนอน
ใส่ครับ
โอเค นะครับ
สไลด์ล้างใช้สไลด์ล้างจาน
โอ้โห ตื่นมาล้างจานเลยเหรอ โอ้ สุดยอดมาก สุดยอด อ่า นะครับ ก็คือสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยี ใช่ไหม เพราะอะไร เหมือนกับใบงานที่ครูให้ทำไป ครูบอกว่าเทคโนโลยีนะครับ มันเป็นยังไงก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับและ
สร้างขึ้น
แล้วก็เป็นสิ่งที่เอ่อเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้คือเทคโนโลยีทุกอย่างนะครับ ทีนี้เราก็เลยจะมาดูว่าไอ้ความหมายของเทคโนโลยีคืออะไร ทุกคนแคปไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจดใส่สมุดก็ได้นะครับ คำว่าเทคโนโลยีนะครับก็คือมันหมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้าง หรือพัฒนาขึ้นนะครับ สิ่งที่มนุษย์สร้างหรือพัฒนาขึ้นนะครับ ซึ่งอาจเป็นไปได้นะครับ ทั้งชิ้นงานหรือวิธีการอาจจะเป็นชิ้นชิ้นของสิ่งของที่มันเป็นชิ้นหรือว่าเป็นวิธีการ ก็ได้นะครับเพื่อใช้แก้ปัญหาสนองความต้องการของมนุษย์แล้วก็เพิ่มความสามารถในการทำงานของมนุษย์อ่า ทีนี้ความหมายให้มาแบบนี้แล้วนะครับความหมายให้มาแบบนี้แล้ว ครูก็เลยอยากจะถามว่า เทคโนโลยีเนี่ยคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแหละ แล้วทีนี้ครูก็เลยอยากจะถามเด็กหญิง โอ้ยเด็กหญิงใส่ชุดสีม่วงอะครับ เขาชื่อว่าอะไรอะ เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ค่ะ
พรทิวา
ค่ะ
เออครูถามหน่อยเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นมา มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
เพื่ออำนวยสิ่งสะดวกค่ะ ความสะดวกค่ะ
เพื่อ เอออำนวยความสะดวก
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์ใช่ไหมเพื่อสนองความต้องการให้กับมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นอะไรเราทำโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่ออะไรครับ
ใช้ติดต่อค่ะ
ใช่ใช้ติดต่อสื่อสารนะ
ใช้สื่อสารครับ
ครับแล้วก็
ค้นหาความ
แล้วก็เพิ่มความสามารถคือเมื่อก่อนนะมนุษย์เราใช้การติดต่อสื่อสารด้วยอะไร ด้วยนกพิราบขี่ม้าไปส่งข่าวใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นโทรเลขโทรศัพท์ใช่ไหมแต่ทุกวันนี้เทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นโทรศัพท์เนี่ยมันก็สามารถที่จะส่งข่าวหรือว่าติดต่อกันได้อย่างรวดเร็วเนาะ
เป็นมา
อ่านี่คือความหมายของคำว่าเทคโนโลยีนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป เอ่อเทคโนโลยีนะครับก็จะมีส่วนร่วมในการเอ่อทำทุกๆอย่างเนาะที่ครูบอกนะครับแล้วทีนี้นะครับ สิ่งที่ครูเอามาให้ดูนะครับก็คือเป็นวิธีการผลิตน้ำประปาที่ มันจะใช้เหมือนกับกระบวนการทางเทคโนโลยีมาใช้นะครับ อ่า ทีนี้นะครับวิธีผลิตน้ำประปาเขาทำเขาเขาทำยังไงเขาทำโดยการนำน้ำจากแม่น้ำต่างๆนะครับ มาทำการ สูบ อ่าสูบน้ำจากแม่น้ำต่างๆมาเข้าสถานีสูบน้ำนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เอา สารเคมีนะครับไปทำการกรอง เช่นปูนขาวสารส้มคลอรีนนะครับ แล้วก็ทำกวนทำการกวนช้าๆกวนน้ำให้มันตกตะกอนนะครับพอมันตกตะกอนเสร็จเขาก็เอาถังมากรองน้ำแล้วก็เอาไปเก็บไว้ในถังเก็บน้ำใสนะครับแล้วก็เอา ส่งต่อไปให้ประชาชนใช้นะครับซึ่งวิธีการนี้นะครับก็เป็นวิธีการที่เรียกว่าเทคโนโลยีใช่ไหมเพราะว่าความหมายของเทคโนโลยีคือการผลิตหรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือพัฒนาขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นชิ้นส่วน ส่วนที่เป็นสิ่งของหรือว่าเป็นวิธีการนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวิธีการนะที่ได้มาจากเทคโนโลยีนะครับ ทีนี้นะครับ ส่วนที่เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นสิ่งของนะครับก็คือพวกเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรไกรคัตเตอร์มีดเลื่อยพวกนี้นะครับ ครูก็เลยอยากจะถามเมื่อก่อนก่อนที่เราจะใช้มีดคัตเตอร์เลื่อยพวกนี้นะครับ มีดคัตเตอร์เลื่อยพวกนี้เมื่อก่อนเราใช้อะไรบ้างก่อนที่จะมาใช้เครื่องมือพวกนี้ อ้าวเงียบโอเคเดี๋ยวครูตอบเองก็ได้นะครับเมื่อก่อนนะครับก็เขาก็จะใช้พวกหินเนาะไปทุบหินให้มันคมแล้วก็มากรีดใช้ในการ แทนวัสดุเครื่องมือตัดเหล่านี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับต่อไป อ่าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ รูปแบบของเทคโนโลยีนะครับเมื่อกี้พูดถึงความหมายของเทคโนโลยีเนาะทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของรูปแบบของเทคโนโลยีนะครับ อ่า รูปแบบของเทคโนโลยีนะครับ จะมีทั้งหมดสามรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือ รูปแบบเครื่องจักรกลพื้นฐานนะครับก็คือเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตวัตถุดิบเช่นการใช้เครื่องจักรกลพื้นบ้านนะครับเครื่องยนต์นะครับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่มันเป็นพื้นฐานนะครับเขาเรียกว่าเครื่องจักรกลพื้นฐาน แคปหน้าจอไว้ก็ได้เด้อ อ่า รูปแบบที่สองนะครับก็คือแบบผลิตนะครับรูปแบบของเทคโนโลยีแบบผลิตนะครับก็คือเป็นรูปแบบที่ เป็นเทคโนโลยีสำเร็จรูปนะครับที่ถูกสร้างขึ้นโดย ใช้รูปแบบหลายวิธีหลายลักษณะนะครับ เช่นการหล่อการทาบแบบพิมพ์นะครับ พวกถ้าดูง่ายๆก็ยกตัวอย่างเช่น เอ่อเวลาเราลงเสาเข็มนะครับ เขาก็จะมีแบบพิมพ์ที่จะมาสร้างให้มันเป็นรูปทรงต่างๆนะครับ แล้วก็รูปแบบที่สามนะครับ ก็คือรูปแบบกระบวนการผลิตนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนการผลิตต่างๆ นั่นเองนะครับ แต่วิให้พวกเราจำแค่สามรูปแบบนะครับ ก็คือหนึ่ง รูปแบบเครื่องจักรกลพื้นฐาน สอง รูปแบบแบบผลิต และสามรูปแบบกระบวนการผลิตนะครับ ในเรื่องของรูปแบบของเทคโนโลยีนะครับ อ่า ส่วนถัดไปนะครับ ก็คือจะเป็นระดับของเทคโนโลยีนะครับ ไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวถ้าครูไปเร็วครูอัดคลิปวิดีโอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวครูโพสต์ให้ไปทบทวนเนาะ รูปแบบของเทคโนโลยีนะครับ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ระดับของเทคโนโลยีนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามระดับเช่นกันนะครับ ก็คือ เทคโนโลยีระดับต่ำนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อ่า เทคโนโลยีระดับต่ำนะครับ ส่วนมากก็คือเป็นเทคโนโลยีที่มีมาตั้งแต่โบราณนะครับ เช่น ครกตำข้าว ยาสมุนไพร เรือพาย กระต่ายขูดมะพร้าว อะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็นมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ เขาเรียกว่าเทคโนโลยีระดับต่ำนะครับ ส่วนอันที่สองนะครับ ก็คือเทคโนโลยีระดับกลางนะครับ เทคโนโลยีระดับกลางก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ปรับปรุงมาจากระดับต่ำนะครับ เพื่อให้ใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ เช่น เมื่อกี้มีครกตำข้าว ในปัจจุบันมีอะไรเอ่ย ในเทคโนโลยีระดับกลางมีอะไรครูถามเลยแล้วกัน ทิติมาครับ ทิติมา ทิติมา
ค่ะ
อ่าครูพูดเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีระดับต่ำก็คือพวกครกตำข้าว พวก อ่า สิ่งของที่มาจากโบราณใช่ไหมทีนี้ถ้าเป็นเทคเทคโนโลยีระดับกลางอ่ะเขาพัฒนาครกตำข้าวให้เป็นอะไรในปัจในปัจจุบัน
ค่ะ หนูจะรู้ไหมเนี่ย
เอาก็ลองคิดดูก่อน อะไรที่เขาใช้แทนครกตำข้าวในปัจจุบัน อะไรที่ทำให้เวลาเราเอาของเข้าไปใช้แล้วมัน ละเอียดมันป่นมันบดละเอียด
เครื่องเครื่องเครื่องปั่นเครื่องปั่นค่ะครู
เออใช่เครื่องปั่นนะครับก็คือเทคโนโลยีระดับกลางนะครับก็คือเป็นการนำเอาเทคโนโลยีระดับต่ำเนี่ยมาพัฒนาให้มันเกิดเป็นเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือมันก็แค่สมมติเครื่องตำข้าวใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็แค่เหยียบเครื่องตำหรือว่าใช้มือตำครกใช่ไหมครับแต่ในปัจจุบันก็คือเราก็แค่เอาของมาใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้มันละเอียดมันก็ละเอียดเหมือนการตำใช่ไหมครับ นั่นแหละก็คือเป็นการใช้เทคโนโลยีระดับกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องพ่นสารเคมีนะครับรถเกี่ยวข้าวนะครับเครื่องตัดไม้อ่าพวกนี้นะครับถ้าเป็นเทคโน
รถยนต์
อ่า ถ้าเป็นเทคโนโลยีระดับต่ำเอ่อใช้ขวานใช้มีดนะครับแต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีระดับกลางเขาจะใช้เครื่องเลื่อยไฟฟ้าเนาะเลื่อยยนต์นะครับ ทีนี้ระดับของเทคโนโลยีระดับสุดท้ายนะครับก็คือเทคโนโลยีระดับสูงนะครับ ก็คือเทคโนโลยีที่นำเอาความรู้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์และก็สาขาวิชาต่างๆเนี่ยมาผสมกันนะครับ มันทำให้มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นแต่มีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับเช่นเช่นนะครับ เอ่อเครื่องเกี่ยวข้าวเหมือนเหมือนรถเกี่ยวข้าวเมื่อกี้นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวเนี่ยเมื่อก่อนก็คือเราก็แค่เอารถเกี่ยวนวดข้าวไปไปเกี่ยวแล้วมันก็ทำให้ได้ผลผลิตออกมาคือเม็ดข้าวใช่ไหมแต่ในปัจจุบันเขาสามารถที่จะแยกเม็ดข้าวออกจากเปลือกได้แล้วนะครับหรือแม้กระทั่งพวกรถยนต์ไฟฟ้านะครับ การใช้ รังสีอินฟราเรดในการผ่าตัดรวมไปทั้งจิตรกรหรือว่าคนที่ สร้างมนุษย์ให้วาดรูปได้แทนบุคคลนะครับนี่ก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในระดับสูงนะครับ ทีนี้นะครับครูก็เลย จะบอกพวกเราว่า เห็นวันนี้เห็นพวกเรามาเยอะซะเหลือเกิน วันนี้มาทั้งหมดสิบห้าคน อ่าทีนี้นะครับคือพรุ่งนี้ที่ครูนัดมานะครับก็คือ ครูเขาจะให้ นัดมารับใบงานนะครับแล้วก็จะแจกใบงานซึ่งครูในวันนี้นะครับครูได้ทำใบงานไว้ให้พวกเราแล้วแหละนะครับก็คือใบงานที่สามและใบงานที่สี่นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวใบงานค่อยไปทำตอนพรุ่งนี้แล้วกันนะครับแต่ทีนี้ครูอยากจะขอพูดนิดนึงนะครับสำหรับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ สำหรับนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ส่งงานนะครับพรุ่งนี้ให้เอาใบงานเก่ามาส่งด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาของครูหรือว่าวิชาของคุณครูท่านอื่นนะครับ คนที่ยังไม่ได้ส่งงานในใต้โพสต์นี้นะครับขอย้อนไปนะ อ่าคนที่ยังไม่ส่งงานในในโพสต์นี้นะครับก็คือยกเว้นนะครับสุพัฒน์สายลมเปรมิกาธนัชชานะครับ ในใบงานที่ หนึ่งเอ้ยใบงานที่สองนะครับ ส่วนใบงานอื่นๆนะครับ ใครที่ยังไม่โพสต์ส่งถ่ายรูปส่ง ให้เอามาส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ครูเชื่อว่าหลายคนในห้องเนี้ยณที่เนี้ยไม่ได้ส่ง ใช่ไหมนะครับ ถ้าไม่อยากเอามาพรุ่งนี้ก็แค่ทำส่งซะนะครับทำ